สำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ FIFA Coin dot com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แถมได้แต้มแบบคูณ สองนำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ part ที่ สอง ของซีรีส์เอราวัณ การ์นิเยครับในการย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดครับและใน part นี้เราจะเปิดตัวเกมแรกอย่างเป็นทางการในศึกลาลีกาสเปนได้เลยครับในฐานะที่เรอัลมาดริดเป็นแชมป์เก่าครับปีนี้ก็ความคาดหวังสูงแถมได้กองหน้าอย่างเอราวัณ การ์นิเยมาอีกเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากแชมป์ลาลีกาปีนี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราก็ต้องเอาด้วยนะแน่นอนครับถ้าย้อนกลับไปใน part ที่แล้วทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าเอราวัณตอนนี้เนี่ยโอ้โหรูปร่างกำยำขึ้นเยอะนะฮะมีกล้ามเนื้อมีหัวไหล่ที่ดูจะใหญ่ขึ้นเพราะว่าเราไป weight training ให้น้องมาแล้วก็เพิ่ม status ขึ้นมาเป็น แปดสิบหก เรียบร้อยเรียกว่าดุจุใจมากๆครับเราก็ไปสู่ในส่วนของการ session การซ้อมมันก่อนเลยครับทุกคนเราวาง session การซ้อมไว้แบบมาตรฐานเรียบร้อยแต่ว่าแน่นอนเลยครับมันก็ต้องขยับแข้งขยับขานิดนึงเดี๋ยวผมจะซ้อม session ที่เป็นแต้ม heartbeat เพิ่มแล้วกันเดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรให้เราลองเล่นบ้างเลยครับผมไปดูกันในส่วน session แต้ม heartbeat นะครับก็ยังมีเรื่องของการ pass อยู่นะครับที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกแต่ว่าก็เป็นการฝึกซ้อมแบบเบาๆซึ่งผมว่าเราข้ามจุดๆนี้ไปได้เลยเราต้องซ้อมแบบหนักๆนะทุกคน ผมว่าในเรื่องของ Beat and Cross เนี่ยผมว่าน่าสนใจเพราะว่าเราอาจจะโดนบีบนะครับแล้วก็ต้องหาจังหวะ cross ให้ได้ซึ่งเดี๋ยวเรามาฝึกซ้อม session นี้ก่อนก่อนที่จะเปิดประเดิมเกมแรกกับบาเลนเซียครับทุกคนจัดไป เอาละครับผม session การซ้อมก็ถือว่าไปได้ดีนะครับได้เกรด A และเดี๋ยวเราไปลุยกันครับสำหรับเกมแรกเปิดสนามหวังว่าจะได้ลงตัวจริงคู่กับวินิซิอุสจูเนียร์เพื่อนรักของเราทุกคน let's go ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง พี ซี และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเอาละครับผม matchday เกมแรกครับ วันนี้อย่างที่บอกครับไม่ต้องใช้เวลานานครับ อุ่นเครื่องเราทำผลงานได้ดีครับ และก็เป็นอันเชลติที่เลือกใช้เราตั้งแต่เกมแรกครับ แน่นอนครับตาม team sheet ที่เห็นเมื่อกี้ในวินิซิอุสก็ลงครับนั่นหมายความว่าเราจะได้ลงคู่กับเพื่อนรักของเราการยกระดับนะครับผมการเล่นที่ต้องก้าวข้ามอีกหนึ่งขั้นนะเพราะว่าเอราวัณนะทุกคนอยู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่กับนิวคาสเซิลครับ เอาจริงก็ห่างชั้นกับเรอัลมาดริดเยอะครับแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ระดับทีมระดับต้นๆของโลกจะเรียกว่าที่หนึ่งเลยก็ถือว่าได้นะ ก็ถือว่าต้องยกระดับตัวเองให้เก่งกาจขึ้นอีกเยอะครับ เกมแรกกับบาเลนเซียครับ สี่ สี่ สอง แบบ diamond นะครับแบบ narrow ด้วยนะครับแผนนี้ของอันเชลติแน่นอนครับว่าหน้าคู่ในระบบหน้า striker ขวากับซ้ายบอกได้เลยว่าเราต้องปรับตัวครับแต่ว่าเกมที่ผ่านมาสามเกมนะครับเรายิงหมดเลยสามเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าการันตีแล้วว่าเราก็พอที่จะ ปรับตัวได้ครับแต่ว่าพอถึงเกมจริงๆแล้วในลาลิก้าสเปนจะเป็นอย่างไรไปลุ้นกันฮะอะไรครับผมเกมนี้ครับเจอกับทางด้านของบาเลนเซียถือว่าได้ลงกันแบบชุดใหญ่ครบครันนะตอนนี้เนี่ยเซนเตอร์คู่ของบัตไตเดลิชยังคงเป็นสมอลลิงอยู่นะครับซึ่งก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ครับอันเชลติไม่ซื้อเพิ่มแล้ววันนี้แมตช์คาดหวังอยู่ที่ แปดจุดห้า เรตติ้งครับโอ้โหถือว่าเยอะใช้ได้ฮะอะไรครับผมดูรูปร่างของเอราวัณในจอนี่กำยำขึ้นเยอะทุกคน ถือว่า weight training มารู้เรื่องครับเนี่ยใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ บังอยู่ครับด้านข้างและจิ้มออกไป ยังเป็นบาเลนเซียครับเจ้าบ้านที่ถือว่าขึงอยู่บริเวณกับซ้ายโลเปสตอกส้นมาเอราวัณฝากเข้าตรงกลางมาสวยครับที่บาเวเด้แล้วจะได้สวนกลับจังหวะนี้เอราวัณมุ่งหน้าแล้วครับ วิซิอุสไปเติมฝั่งขวาครับเราเข้าซ้ายเลย ฝากเข้ามา เบลลิงแฮมฝากมาสวยครับจังหวะนี้เอราวัณเอราวัณแล้วเอราวัณเห็นช่องอ้อมมาสวยๆหลุดขึ้นมาเซบายอสมาที่วินิซิอุสจูเนียร์แม่หลายจังหวะไปหน่อยเสียดายมาก อู้แต่ว่าแทงช่องนี้ไปสวยมากจะโดนโต้กลับจากบาเลนเซีย ชอมินี่ฝากมาที่เอราวัณแล้วก้มหน้าจังหวะนี้พาออกวงนอกเอราวัณ ดึงเข้าซ้ายซ้ายฝากเข้ามาด้านในแล้วต่อมาสวยเบลลิงแฮมจังหวะนี้เบลลิงแฮมดึงอยู่อ้อมออกมา เอราวัณ ดึงม้วนกลับมาเอราวัณชิปไปตรงกลางแล้วจังหวะนี้วินิซิอุสโอ้โหบอลมาทะลัก แม่ทะลักหนึ่งทะลักสองกันรอดไปถึงผู้รักษาประตูครับแม่ คือเรอัลมาดริดครับได้เข้าสู่บริเวณกรอบเขตโทษแล้วมาดูจังหวะนี้ก่อนแล้วเซิร์กเซ่สปินขึ้นมาสุดท้ายเข้ามาด้านในกดติดมาไทยเลลิสยังมาบล็อกได้ทันหนูยอดเยี่ยมมากฮะ ฝากเข้ามาด้านใน มาสราอุย มาสราอุยหมุนมาแล้วกดเสาแรกที่บอกกูตัวโอ้โหประกบยังไม่ค่อยดีครับเกมรับของมาดริดปล่อยบาเลนเซียง่ายไปหน่อย อีกครั้งครับของบาเลนเซียเปิดเข้าไปเสาแรกช่วยมงแล้วบอลไม่ขาดจังหวะนี้ตะวันโอ้โหสวยงามชัดนะโอ้โหคาริโซ โอ้โหลูกนี้ถือว่าพลาดกันเป็น ภาคส่วนนะ คือเอราวัณเนี่ยเป็นตัวประกบเสาแรกครับเบียดมงไม่ชนะครับทุกคนเนี่ยจังหวะนี้ได้แค่ดันแล้วจังหวะที่สองเนี่ยบอลมันไปตกลงน่าจะเซบายอสหรือเปล่าทุกคนอาจจะเป็นไปได้นะแล้วเคลียร์กันไม่ขาดสุดท้ายต้องชมความยอดเยี่ยมของผู้เล่นมาเลเซียโอ้โห half volley แบบปั่นๆเข้าใต้คานแล้วก็ หนึ่งศูนย์ ไปเลยเหลือเชื่อครับโอ้โหมาเลเซียขึ้นนำก่อนแล้ว นี่ฮะอันเดรคาริโซครับโอ้โหมาดีเฉยเลยครับหัวเชลติเครียดแล้ว อะไรครับผม หนึ่งศูนย์ ไปแล้วครับ ฝากเข้าไปที่เบลลิงแฮมขอมาสวยจังหวะนี้ดึงจังหวะแล้วมาที่เอราวัณเข้าซ้ายปั่นโค้ง ได้ทดลองทดสอบระยะไกลมากเลยครับจังหวะนี้วินิซิอุสวิ่งฉีกมาให้แล้วมุมมันเปิดครับน่าลองมากแต่ว่า ยังไม่ฉมังพอที่เป็นประตูครับ โอ้โหดูครับเซิร์กเซเป็นปัญหากับสมอลลิงมากๆและคิสสมอลลิงตามทันไหมสมอลลิงยังเก็บได้ครับโอ้โหแก้ตัวแต่ว่าเคลียร์มั่วซั่วมากๆแล้วมาที่โซรี่ออกมาซ้ายโลเปสโลเปสตอกส้นกลับมาที่คาริโซคาริโซ หมุนกลับไปที่โลเปสอีกที เราต้องลงไปช่วยแล้วจังหวะนี้อยู่ไม่ได้ครับ และสุดท้ายยังผ่านมาได้เฉยๆแล้วโอ้โห ได้เป็น ฟาวเลยครับเนี่ย โอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะ อ่ะแล้วมาดริดอาการไม่ดีชิปเข้ามาแล้วจังหวะนี้โมงโอ้โห เรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์ครับจากบาเลนเซียขึ้นนำเรอัลมาดริดครับโอ้โห เริ่มอาการไม่ดีจริงๆครับโอ้เซิร์กเซชิปมาสวยจังหวะนี้ประกบไม่ได้ครับไม่ดีเองครับทางด้านของมัตไทเดลิช ไปอยู่ด้านหลังของฝั่งบาเลนเซียก็เรียบร้อยทุกคนชิงเหลี่ยมไม่ทันแล้วก็โดนซะให้ฮะ เอาละครับครึ่งหลังหวังว่าเชลติจะแก้แผนมาแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับในครึ่งหลังบาเบเด้ คืนกลับไปแล้วเคาะมาสวยจังหวะนี้เซบายอสเราอ้อมหลังเซบายอสตอกส้นโอ้โหไม่หลุดแม่แต่ว่ามุมดีแล้วเมื่อกี้หลุดไม่ได้ครับ อ่าแล้วบาเบเด้แก้มาสวยจังหวะนี้วินิซิอุสวินิซิอุสแล้วเราขอไกลๆแทงมาสวยมากๆโตกลับของเอราวัณกระเดจับสวยๆเอราวัณกระเดเอี้ยวยิงแล้วเรียบร้อยโอ้โห ยาวๆจังหวะนี้ต้องชมคู่หูดูโอนรกแตกครับวินิซิอุส สาดยาวมาที่เอราวัณและจับนิ่งมากเข้าซ้ายข้างถนัดและก็เรียบร้อย ดูครับยาวๆมารู้เรื่องครับเสาสองเนี่ยยังมีเรนิเยครับตามขึ้นมาด้วยครับแต่ว่าเราเลือกที่จะจบเองซึ่งก็มีความมั่นใจครับลูกนี้ทำได้ดีมากๆโอ้โหถือว่าวางยาของวินิซิอุสโคตรเทพทุกคน เอาละครับสองหนึ่งไล่ขึ้นมาแล้วเกมเปิดสนามยังน่าจะยังไม่จบง่ายๆครับดูทรง อูตอนนี้โอ้โห overlap ขึ้นมาสวยมากครับโชมินี่ฝากมาสวยครับที่วินิซิอุสจูเนียร์ของมาดีมากวินิซิอุสเข้าขวาโอ้โหสองสองจนได้ แม่ของจริงมาแล้วปูครึ่งหลังอาเชลติไม่รู้ว่าไปปรับมาอีท่าไหนมาสองลูกแบบรวดเร็ว คือในครึ่งแรกทุกคนจะเห็นได้ว่ากองหน้าสองคนมันโดดเดี่ยวแต่ครึ่งหลังเขาดันเหมือนกับว่า แบ็คขวาซ้ายขึ้นไปเล่นเป็นแบบ overlap ขึ้นไปดันกองหลังวาเลนเซียไว้แล้วดูครับได้ผลด้วยฮะโอ้โห โคตรเฉียบอันเชลติของจริงมาก ก็ถือว่าเปลี่ยนความสดลงมาบ้างแล้วครับจังหวะนี้ของฝั่งเรอัลมาดริด อู้ตอนนี้มาดริดนี่สั่งเอาตา attack แล้วโอ้โห อ่าแล้วทดเวลาสองนาทีครับโอ้เป็นทีของวาเลนเซียด้วยจังหวะนี้น่ากลัวทุกคน ถ้าเขาโป้งเดียวหายทุกคนอันตรายครับและยังไม่หมดเวลาด้วยโอ้โห เดโกโลเปสจังหวะนี้มาแล้วเราต้องเคลียร์เสียบไปก่อนนะโอ้โห แล้ว เอราวัณโดนเสียบเรียบร้อยครับ ก็ถือว่าลงมาช่วยได้ทันท่วงทีครับแหม่เกือบจะเป็น เรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเหมือนกันนะคือจะมีโอกาสแพ้ในเวลาสุดท้ายเหมือนกันนะถ้าโดนโป้งเดียวหายนี่จบเหมือนกัน เรอัลมาดริดครับถือว่าเริ่มต้นได้แบบไม่ได้ perfect ครับแต่ว่าก็ยังโชคดีที่กลับมาได้ครับจากครึ่งหลังที่ได้คืนมาเร็วก็ยังถือว่าไว้รายแชมป์เก่าครับถึงแม้ออกสตาร์ทในเกมแรกยังไม่ได้สามแต้มก็ตาม เนี่ยครับเกมในวันนี้เนี่ยเรอัลมาดริดครองบอลน้อยกว่าครับคือเราจะสังเกตเห็นได้เลยครับว่าครึ่งหลังเนี่ยมาดริดดูดีกว่านะครับมีโอกาสยิงเยอะขึ้นแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยพอเล่นเป็น diamond narrow นะครับมันก็ดูจะเจาะเขาลำบากและปีกเราไม่ได้เติมมากด้วย สูสีครับเกมนี้ก็จบ สองสอง ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะไม่ได้ดูทำร้ายจิตใจกันเกินไป performance วันนี้เนี่ยก็เป็น เอราวัณ การ์นิเยครับโอ้โหเรียกว่าเรตติ้งเท่ากับวินิซิอุสจูเนียร์นะโอ้โหสองคนนี้มันกินกันไม่ลงฮะ เราได้หนึ่งประตูวินิซิอุสได้หนึ่งประตูก็ man of the match คู่ไป <laughs> ก็ถือว่าต้องมีการบ้านไปแก้กันอีกเยอะครับสำหรับอันเชลอตติถ้าจะพาชุดนี้เนี่ยไป พูดถึงฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะผมมองว่าอาจจะเหนื่อยครับด้วยเกมรับอาจจะยังดูค่อนข้างที่จะไม่เสถียร แล้วก็ผมเชื่อว่าคู่หูของมัตไทลิสมันควรจะไม่ใช่สมอลลิงนะถ้าเป็นระดับเรอัลมาดริดคือใครก็ได้อะไม่ใช่คิงสมอลรวยของเรามันมันดูไม่ใช่จริงๆอะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าก่อนปิดตลาดนักเตะจะมีหน้าใหม่เข้ามาหรือเปล่าสำหรับกองหลัง ซี บี นะฮะ คือตอนนี้ถ้าเราดู ซี บี ของเรอัลมาดริดครับคือมันเยอะจริงนะทุกคนแต่ว่ามันคุณภาพมันไม่ได้เยอะไงคือมาไทเดลิสดูจะดีสุดครับรองลงมาก็มีในด้านของเจซูสวาเรโคและก็สมอลลิงนะครับซึ่งก็ไม่ได้ดูดีกว่ากันเท่าไหร่นาโชเฟอร์นันเดสก็รองลงมาอีกหนึ่งครับที่เหลือก็จะเป็นแบบพวกราฟามารินซึ่งเป็นแบบดาวรุ่งรอสำรองอะไรพวกเนี้ยไม่ได้ดูแข็งมากผมมองว่าเราต้องหาแบบ ซี บี crucial อีกหนึ่งอะทุกคนคือถ้าเกิดมาดริดมีงบนะก็หวังว่าน่าจะเสริมนะแต่ว่าตอนนี้ดูทรงไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยเสริมด้วยฮะ เอาละครับผมมาต่อเนื่องกันในเกมที่สองครับกับโอซาซูน่าครับวันนี้เรากลับมาเล่นที่ซานติอาโกเบนาบิวครับแต่ว่ายังคงเป็นระบบเดิมนะและก็คู่เซนเตอร์ไม่ได้ใช้คริส สมอลลิงเลยครับเป็นหน้าของราฟามารินเดี๋ยวมาดูครับว่าเกมรับจะแน่นขึ้นหรือเปล่าถ้าเทียบกับเกมที่แล้วในครึ่งแรกค่อนข้างแย่ครับสำหรับเรอัลมาดริดนะเอาละครับผมก็ถือว่าเปิดตัวร้อนแรงครับสามารถที่จะประเดิมสกอร์ให้เรอัลมาดริดได้ครับ แต่ก็อย่างที่เห็นเลยครับผมเพราะว่ามันยังดูไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับทั้งเกมรับและเกมรุกนะเอาละครับผมที่ซานติอาโกเบร์นาบิวครับเจอกับโอซาซูน่า เกมนี้เราน่าจะเป็นต่อค่อนข้างเยอะครับโอซาซูน่าก็ถือว่าเป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายครับ เซบายอสเคาะมาบาเบเด้แล้วมาสวยครับจังหวะนี้เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมฝากมาสวยๆวินิซิอุสหักมาวินิซิอุสไม่หักมาให้เราครับโบเลือกยิงเองครับแม่ โอ้ยถ้าเกิดตบมาเนี่ยมีโอกาสได้ปั่นของเอราวัณเลยแต่มุมของเอราวัณเปิดครอสเข้ามาเสาแรกแล้วมงลงพื้นวินิซิอุสซ้ำได้ครับเอราวัณแล้วจังหวะนี้กดซ้ายโอ้โหแม่ดื้อๆเลยยังต้องเซฟครับของ โอซาซูน่าเอราวัณเปิดพุ่งๆขึ้นมาตรงกลางแล้วมงทิ้งออกไปได้ครับยังไม่ดีพอครับเอราวัณครั้งที่สามเปิดครอสเข้ามาตรงนี้แล้วมงลงพื้นโอ้โหไม่ได้ห่างตัวเท่าไหร่ครับแต่ว่า ครั้งที่สามได้เรื่องครับเรอัลมาดริดเกือบไปฮะอ่ะแล้วมาที่คาเมโรสวนกลับครับของโอซาซูน่า ซูน่าวนเข้ามาแล้วอูราฟามารินเสียแล้วตรงนี้เสียเชิงแล้วเดลิสเข้ามาช่วยปั๊มให้ครับโอ้โหถ้าไม่มีเดลิสนี่บันเทิงแน่นอนเซบายอสฝ่ามาที่ เอราวัณพาออกวงนอกครับทางถนัดเอราวัณจังหวะนี้ speed แล้ว speed เร็วกว่าแล้วจังหวะนี้เอราวัณม้วนไปเรื่อยๆหยอดเข้ามาติดบล็อกเขาก็ตามได้สุดเหมือนกันนะความเร็วของนักเตะ เอราวัณ cross อีกครั้งครับเข้ามาตรงกลางๆแล้วจังหวะนี้สกิดออกไปได้ ปั๊มขึ้นมาเอราวัณ ดึงเข้าขวาไหลหยอดตามสู่จังหวะนี้โอ้โหเบลลิงแฮมสวยงามจะจัดเป็น หนึ่งศูนย์ จากฝั่งเรอัลมาดริด แค่คนเปิดดีคนยิงเฉียบครับถือว่ายอดเยี่ยมจัด ดูครับโอ้โห ดึงเข้าขวาครับ weak foot เราห้าดาวแล้วเปิดอย่างแม่นและดูเบลลิงแฮมครับโอ้โหจักรยานอากาศแบบสวยสดงดงามมาก เป็นประตูแรกของเบลลิงแฮมด้วยเลยครับยิงได้ดีด้วยครับโอ้โหเข้าเสียบ ฝั่งขวาของประตูเลยครับเรียบร้อยครับเป็น หนึ่งศูนย์ ขึ้นนำที่เป็นดับบิวแล้ว เอาละครับผมถือว่าขึ้นนำได้รวดเร็วครับในครึ่งแรก ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นครับจากเรอัลมาดริด เฟอร์นันเดสอิบานเยสจังหวะนี้เอาบอลมันไปเข้าทางแล้วเก็บไม่ดีเท่าไหร่สุดท้ายเดลิสเคลียร์ฝ่าไปที่กูตัว โอซาซูน่าพยายามจะขึ้นฝั่งซ้ายและส่วนมากนะพยายามจะเจาะฝั่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ยังเจาะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับแล้วแทงมาจังหวะนี้สวยงามอาราเฟอร์เดสเฟอร์นันเดสเจอกับเดลิสครับยังปั๊มได้ชอเมนี่มาช่วยไว้ทันครับเปิดเข้ามาด้านในติดเดลิสอีกแล้วครับโอ้โหยอดเยี่ยม ปั๊มได้สวยครับ มาดีเอราวันพาออกวงนอกเอราวันจังหวะนี้เห็นตรงกลางไปที่จูดบาลิงแฮมและจูดปั่นซ้ายโอ้โห แม่ยิงซ้ายก็ถือว่าได้ลุ้นแต่ว่าลูกนี้มัน โค้งแล้วมันเหินนิดนึงเลยครับแม่มันกดไม่ลง เอาละครับอีกสี่สิบห้านาทีในครึ่งหลังครับเรอัลมาดริดจะเริ่ม ก็ถือว่าครึ่งแรกเหนือกว่าเยอะเลยครับอยู่ที่ว่าจะหาประตูที่สองได้เมื่อไหร่ครับด้านเรอัลมาดริด บาลิงแฮม ไม่แทงขึ้นมาครับเรายืนรออยู่คู่เลยและช่องนี้สวยวินิซิอุสเห็นขวาหลุดขึ้นมาเอราวันเข้าซ้ายซ้ายยิงแล้วลูกนี้โอ้โหยังเซฟได้อยู่ครับแม่คือบอลมันติดทางก็มันยิงไม่ถนัด มาดูไอเก้ตัดเข้าในครับเจอกับเอซูบินยานไม่ง่ายแล้วมีสวนแล้วจังหวะนี้วิซิอุสวิซิอุสตอกส้นขึ้นมาเซบายอสสุดวิ่งนำทางให้แล้วจังหวะนี้ด้านหน้ามีหลายคนเบลลิงแฮมเลือกตรงกลางมาที่ละวันจับแล้วกดซ้ายโอ้โหชนขาดจังหวะนี้ปั๊มไม่ได้โอ้โห วางยิงเหนือเหนือแต่ว่ายังไม่ได้ครับและเก็บที่ละวัน ดึงออกขวาไปครับมาที่เบลลิงแฮมตอกส้นมาหลุดเลยแล้วจังหวะนี้เหนือจะจัดเรียบร้อยเป็น สองศูนย์ โอ้โหเข้าทำ โหดจะจัดจังหวะนี้ของราชันชุดขาว โอ้โหครับ จังหวะนี้ตอกส้นมาหลุดและดูบาเบเด้เคาะให้วีซิวุฒอยู่ในจุดที่ เรียกว่าโอ้โหยอดเยี่ยมครับ โอ้คือเจาะแบบเจาะแนโร่เคาะกันใกล้ๆตรงกลางแล้วเป็นผลแล้วโอซาซูน่าเอาไม่อยู่ครับ แล้วพี่คิงสมอลรวยกำลังจะลงมาอีกแล้ว <laughs> ขายมาทิ้งอันเช่ขอร้อง อาราบีบเร็วของเรอัลมาดริด อู้มาดูไอเก้ครับไปแอบอยู่ตรงด้านขวาสวยครับจังหวะนี้สุดท้ายเซบายอส ช่วยได้ดีแล้วซ้อนที่เอสตูปินยานโอ้โหหลุดเลย แล้วยกขึ้นมาด้านหน้าครับหม่งเช็ดต่อไปสวยมากจังหวะนี้สปินแล้วสปินแล้วเบลลิงแฮมฝากมาตรงกลางหลุดมาสวยเอราวันจี้จี้ได้ดีเอราวันหลุดขึ้นมาแล้วขวายิงย้อนโอ้เสาอีกกินอีกแล้วโอ้โหวันนี้คนไม่มีดวงแล้วเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมดึงเบลลิงแฮมเสียไม่ได้ยิงครับโอ้โห คนไม่มีดวงจริงครับวันนี้สองเสาหนึ่งคาน อะไรครับเตะมุมสุดท้ายของเรอัลมาดริดเปิดเข้ามา เอราวัน เงยหน้ามองเสาสองรออยู่แล้วมองกันเดลิโอ้โหตัดโพได้โอ้โห คือใจจริงเรากะโรยไปเสาสองแต่เดลิสมันโฉบเสาแรกแล้วเกือบเป็นประตูที่สามแต่ว่าจบที่ สองศูนย์ ก็ถือว่าสวยเลยครับสามคะแนนในเกมนี้ครับของเรอัลมาดริดครับแล้ว วันนี้เราได้เห็นแล้วครับเมื่อ เริ่มปฏิปต่อเกมได้อู้ความน่ากลัวของ มาดริดชุดนี้เริ่มมาแล้วครับโดยเฉพาะการทะลุหลังลายเดี๋ยวหูวิ่งเป็นหลุดวิ่งเป็นหลุดเลย อู้วันนี้เราได้เป็น Man of the Match อีกแล้วเหรออู้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่โชว์ฟอร์มได้ดีครับแต่ว่าไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะได้เป็น Man of the Match เพราะว่าจริงๆวินิซิอุสก็ได้ยิงนะรวมถึงจูดเบลลิงแฮมก็ได้ยิงแต่ว่าเอาจริงผลงานโดยรวมเราอาจจะดีกว่าเรื่องของการวิ่ง press ด้วยแหละแล้วก็มีหนึ่ง assist ด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นผลที่ทำให้เราได้โหวตเป็น Man of the Match มากที่สุดนั่นเอง ผ่านมาสองเกมของเรอัลมาดริดครับก็ถือว่าเกมแรกสะดุดไปเจอกับทางด้านของบาเลนเซียแล้วก็เสมอไปเกมที่สองกลับมาได้ครับเกมที่สามเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะเราจะเจอทีมอย่างเบียร์เรอัลครับซึ่งสองเกมแรกเขายังไม่แพ้ใครมาเลยครับและยิงไปถึงเจ็ดประตูเพราะฉะนั้นในเกมรับของมาดริดผมว่ามีเสียวๆนะเกมนี้ <laughs> ล่าสุดเนี่ยเหมือนผมเห็นแวบๆนะเมื่อกี้ตอนที่ผมฝึกซ้อมเหมือนผมเห็นตัวละครลับบางคนที่หลุดลอดเข้ามาทุกคนเฮ้ย ผมคิดไปเองหรือเปล่าใช่ปะผมเห็นแวบๆเนี่ย นี่โมฮัมเหม็ดซิมาคานทุกคน <laughs> เออ อย่างนี้สิอันเช่หรือว่า ตาถึงนะเพราะว่าเซนเตอร์เนี่ยมันคือมันมันแย่มากทุกคนเอ้ยผมว่าโอเคนะคู่นี้ อย่าเสียเดลิสเด็ดขาด เอาเดลิสคู่กับเซมาคารผมว่ายืนยาวๆแน่นอนเออผมว่าคู่นี้ ใช้ได้แล้วก็ดูฝากผีฝากไข้ได้ <laughs> เอออย่างนี้สิ ซึ่งไปดูข่าวกันก่อนครับ ตอนนี้ถ้าดูข่าวคราวนี่ไง เพิ่งมาวันนี้เลยครับ สดๆร้อนๆที่ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ซิลมาจากโอลิมปิกริยงอ่า ผมว่าตอนนี้เรามีเกมรุกที่ฉูดฉาดนะ อันเช่ก็พยายามจะปิดเกมรับให้แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งผมชอบมากเป็นการแก้ไขที่ตรงโจทย์โคตรๆและใน part ต่อไปครับเรามารับชมกันต่อครับสำหรับกองหลังอย่างซิมมาคารเข้ามายืนคู่กับมาไทเดลิสแล้วเนี่ยจะมีความเหนียวหนึบมากแค่ไหน ตัวรุกอย่างวินิซิอุสจูเนียร์จูดเบลลิงแฮมและก็เอราวันกานิเยจะประสานงานกันเด็ดแค่ไหน ต้องมารอรับชมกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกดไลค์คนละหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbosswtf ด้วยแล้วกัน และเจอกันใหม่ครับผม สวัสดี บ๊ายบายครับ